สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ เอ็กซ์ ที โอ ที วี
An arms industry V I P who seems to have taken a special interest in your girl.
กับ Hitman Absolution พาร์ทที่สามกัน แล้ว
ไอทิวมันร้องอยู่สองคำ
Dexter occupies the Terminus' top floor,
โอ้แล้วตรงนั้นนะรถลงรถใหญ่
and his thugs have the place sealed off tight.
ภารกิจเราคือ ต้องฆ่าเทอร์มินัส
Still, a man of your skills and
หนูมี ใจบอกบอกไปทีบอกไป
มึงจะแอบทำไมวะ
resources should be able to find several access points.
คือมาซาเล้ง มันเจ็บเยอะเปล่าวะ
แล้วคุณ
Good luck, Holmes.
ด้วย
ไปถึงมันยืนอยู่นี่
แล้วก็ตัวคิวเดี๋ยวแต่เราไม่เอาเพราะว่าเทียภารกิจ
มันตกใจคนมันตกใจมันก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็
รถคันนี้มีปัญหารถคันนี้มีปัญหาบ่อยสุดครับ
พี่
ผมรำคาญมากเอ้ยพังก็พังง่ายทุบ ทุบนี่ไง ไอ้เหี้ย
แม่กำลัง
หาเรียกร้องค่าเสียหายเลยไม่เรียกร้องเลยเลยดูสภาพ
เรียกร้องกันทีนี้เขาจะเอาใบขับขี่แล้วทีเนี้ย เรื่องเยอะแม่จะบอกให้ เอาไปก็โอ้โหตอนนี้จะเอาอะไรมาให้เนี่ยเขาผ่อนให้ทีละร้อยไง สภาพจะเป็นอย่างนั้นแหละ เจ๊มันจริง
ลูกชายก็สองคนใส่เสื้อกางเกงขายาว
ๆ
สองคนพี่กับน้องมันไง
ไอพี่คนโตมันโตไปแล้ว
โอเคครับมีคนยืนอยู่นะครับเอาขึ้นมาแล้วครับ
นี่อันนั้นหลาน
ครับ
พี่เป็นอีกคนนึงที่มันอยู่สองคนอ่ะมันอยู่สองคนพี่น้องคนน้องน้องสองคนพี่น้อง พี่ เขาถามว่าลุงเขา ยูเทิร์นมาเหรอหรือยังไงหนูก็ไม่เห็นพอรถมันก็จอดบังอย่างเงี้ยแล้วแกมาแล้วแกมาไวแล้วแกมาเกี่ยวเอง เกี่ยวไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวขาล้อสามเนี่ย มันมาเกี่ยวไอ้ตัวนี่ของไอ้หงมัน ไม่ได้ เออมันไม่ได้ขึ้นไปไอ้นี่ไปชนเขาที่ไหนแล้วมันมาเขามาเกี่ยวเองอย่างเงี้ย โอ้มันจะซวยนะแม่
เราก็ไม่ได้
แล้วเขาก็ตอบตอบเสร็จมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ได้นะ มอเตอร์ไซค์หนู ขี่ได้ก็ดูว่าพรุ่งนี้น้ำมันเครื่องมันรั่วไหมถ้ารั่วต้องผ่า จะไปมันจะไปเสีย
คือไม่มีคนเห็นนะครับ
ตำรวจจะเอาเรื่องไหม จะเอาจะเรียกร้องค่าเสียหายไหม แล้วก็จะยกรถไปยกรถไปนี่มันงานใหญ่เลยงานยาวเลย
ซ่อมช่างก่อน
ไม่เอาเรื่องคนอย่างนี้ก็จะไปเอาอะไรแล้ว
โอ้ เขาก็เจ็บเนาะ
ถือว่า ถือว่าโอ้ปีใหม่
เราก็คิดว่าเขาก็เจ็บอ่ะมันไม่ได้เจ็บ
อืมถือว่าเนี่ย
น้อยๆด้วย
มันจะได้มี มีโชคใหญ่สักทีช่างมันเถอะ
พี่จุ๊บพี่จุ๊บบอกกูจะได้แต่งงานเย้ เออว่ะน่าจะดี
นี่ข้าวมันไก่ที่ซื้อมาจากตลาดนัดซะมั้ง ใช่ป่ะไม่รู้
ทิปไปไหน
ซื้อน้อยไปแล้ว
โอ้หนูจะโทรหาติ๊ก อุ้ยเดี๋ยวไปดูก่อนว่ะ ใจมันเสียไปแล้วไม่รู้จะทำยังไง
กำลังซ่อมไฟอยู่สถานที่เดิม สเปคบาร์
เอาอะไร นี่ตักข้าว
ผมกินมาแล้วแม่
ฮะ เอาเหรอ มาแก้ปวด
I just came from upstairs.
ไม่ช่วยดูด้วย
เดี๋ยวแก้ปวด
I already.
หงไม่กินอ่ะไม่กินก็นั่งไปสิหง
กินข้าวแล้วเหรอ
ขาจะทำยังไงวะ
ฮะ
เอาพัดก๊อตพันไหม
Do it, buddy.
นะแก้ปวด
That'd be great.
แก้ปวดนี่ได้ปะ
โอเค
ไอ้แก้ปวด หรือก็พารา
You want my ringside tickets, don't you?
แก้ปวดของไอ้ดิว ไง
Less than extra.
ก็ไม่สีชมพูเนี่ยเห็นไอ้อุ้มบอกดีอ่ะ พาราแม่ก็มี พารามัน
Nice work, forty-seven.
ไม่ติดกูกินข้าว ก่อน
You sure are a resourceful son of a
บอกกินข้าวไป แล้วอ่ะ
เนี่ยก็กินเลยแก้ปวด
bitch. Ooh, you're approaching the
สองเม็ดได้ป่ะ
ไม่เดียวไม่เดียว
lion's den now. Thugs you encountered are gonna have the eighth floor completely under
ไม่เดียวพอ
มันจะแดง
lockdown. Now blink Dexter.
ตาม
He enjoys his privacy, and sneaking into eight ninety-nine is not gonna be an easy task.
ตามวัน นี้ เพิ่งตามวันนี้เอง แล้ว
And to make matters worse,
พอดีที่มึงกลับมาจากทำงานก็บอก
Dexter's protected by a seriously nasty bodyguard
เนี่ยรู้ยังไปป้า ไม่มีตังค์ให้รถ
who will not, <sighs> I repeat, not take kindly to trespassers. So you should probably look to get off at a lower floor and look for a more subtle entry point. But what am I saying? A pro like you, you probably got the whole thing figured out, don't you?
เอ อ
All right, go get 'em.
กินน้ำกินไอ้นี่
The stairwell
ดีนะไม่เป็นแผล
Uh-huh. Sealed up tight.
หมาบวม
Nobody
แต่นั่น
นี่
disturbs Mister Dexter without
ยังบอกว่า ดีนะที่หัวแตก ถ้าไม่แตกแม่ว่ามันจะขนาดไหน
Hear me?
ข้างหูใหม่อ่ะ
I want this operation to go as smooth as possible.
โอ้
No
เมาอ่ะไอ้น็อกไปเท่าไหร่
ฉันเดินไปแล้วถือมีดขึ้นมาแล้วทำการเคลื่อง
ตอนนี้อยู่เนาะ
ทำการเคลื่องปุ๊บ
ดวงไอ้เนาะ ไอ้เขียวมันเดี๋ยวก็
แล้วก็อุปกรณ์ของชิ้นหนึ่งขึ้นมา
เรานี่มันไปดวง
ตัวอีเดินเข้าไป กดตัวอีกดปุ่ม กดตัวอีเข้าไป
หกล้อหนี
หกล้อมันก็หนีแล้วมันผิด ยังไงมันก็ผิดมันรถใหญ่อย่างเงี้ยมันอยู่มันก็เสีย
นี่นี่ นี่พยานก็มีเยอะนะเดี๋ยวจะมาเอาเรื่องนะไม่ใช่อะไร
โอ๊ยไม่มีทางเอาเรื่องไม่ได้
เดี๋ยวจะมาหาว่าเราไปชนเขา
โอ้ยพยานเขาเห็นกัน
เออ
ปอเต็มไปหมด ปอเป็นคนให้การด้วยนะหงไม่ได้พูดเลยเลย
ใครนะ
ปอไอ้ตึงที่คนที่ขายผลไม้อยู่หน้าหมู่บ้านอ่ะ น้องเขยที่คนที่มาขายไก่น่ะ
แฟนเขาอะ
แฟนเขาน่ะมา เออบอกว่าเมาด้วยบอกตำรวจว่าเขาเมาด้วยเมื่อคืนเนี่ย
แกเมาทุกวันอยู่แล้ว
แล้วย้อนสอน ย้อนสอนมาแล้วเขารู้จักแกกันหมดนั่นแหละ
ก็รู้จักทั้งหมู่บ้านว่าแกขี้เมา
ตำรวจเขาเลยจดทะเบียนรถไปแล้วเขาบอกว่าจดทะเบียนรถได้ไหมเขาบอกว่าถ้าเราไม่เอาเรื่องเดี๋ยวเขาจะ ลงบันทึกไว้เผื่อทางนู้นเขาเบิกพรบ
เวรกรรม
พี่ป่ะ
ยังดีที่เจ็บแค่นี้
อี
ไม่ใช่หรอก
ถามว่าเป็นยังไงบ้างล่ะก็เนี่ย เกียร์มึงบอกคนนะเป็นยังไงรถกูไม่ห่วงหรอก
ทำไมคนเขามุงดูเขาหาว่าผม
Yeah, you know, I would.
ไม่ได้ชน
ดูหิวกันขึ้นมาลองแค่ห้าที
เนี่ย
ตำรวจมาตำรวจยังไม่ยังไม่ไหนแล้วคู่กรณีก็ยืนอยู่ข้างกันนะถามไหนคู่กรณี
ชนอะไรอ่ะ
You're a badass.
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
ตำรวจ
เฮ้ยไอ้กุ้ย
ตำรวจยืนยิ้มอ่ะ
ไอ้ด้า ออกมานี่เลยออกมานี่กันให้หมด ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาอายุ
ตอนเช้าไปทำยังไง นี่ว่านั่งถ่ายนี่จบเลยนะเนี่ยอ้วน รู้เลย วันนี้
อะไรนะ
วันนี้เขานั่ง ถ่ายตอนเช้าไง คงนั่งไม่ได้อ่ะ ไม่ช่วยเขาจับเลยนะ
เฮ้ย เอาขึ้นลงบนดิ
คนกินอยู่คอแข็งหมด
ขึ้นลงบน
เออเดี๋ยวกูไปอุ้มแล้วมันก็หย่องตูดลงไอ้นี่ก็แล้วกัน ขาเกี่ยวกูไว้กู
จะได้กันวะ
กูก็นอนรอมันเนาะเดี๋ยวมันบอกมันไปส่งไอ้แป๊ะก่อนเดี๋ยวค่อยไปกินข้าว
แม่คิดดูบินมาระดับ ไอ้หลอดไฟเสาไฟฟ้า
ควายเอ้ย
ตกใจได้ไงไม่ให้หัวฟาดได้ไง
ทำไมนะ
นกอ่ะ
ระดับระดับ หลอดไฟฟ้า ให้ขี่มาอย่างนี้
ตัวมันเป็นยังไง แม่ไม่เคยเห็นตัวมันเลยเคยเห็นแต่เสียงร้องอ่ะ
ผมไม่นี่รู้แต่มันแตก
มันเป็นหน้ามันเหมือนคล้ายๆนกฮูกใช่ไหม
เออ แล้วปีกเหมือนปีกนกอินทรีอะปีกขยายแบบ
เออ
อย่างนี้เลยมันรอดมาอย่างนี้เลย โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าขึ้นมอง ใจไม่ดีแล้วไง พอออกจากซอยมาโอ้โห
เหมือนมาเตือนอ่ะ
ก็ที่แกบอกว่าที่ไอ้ตุ๊กว่าโอ้ เปิดไอ้ อิติปิโสอ่ะ
ไม่ใช่ไปเกาะหลังคาบ้านตะลุงนั่นตะโน่ บ่ายโมงอยู่ในนั้นอ่ะ
เหรอ
เออ หมาก็อยู่ในซอยเข้าไปหน่อยอะตรงบ้านเช่า
ไม่ไม่ไม่รู้
ก่อนถึงบ้านเช่าก่อนถึง โอ้โห เอาไปตัวเหรอ
โอเคแล้วเงียบ
ไปเลยไปเลย นิสัยไม่ดี
อืมกินได้ โอ้ย มะขาม เปรี้ยว
ถามไอ้นั่น เออ ถามไอ้
จริงๆว่ะ
เออ ตักให้ดิวกินสิ
เดี๋ยวตัดไป บอก
ข้าตายมาหลายคนแล้วด้วย
ตูนกินไม่ได้มันด่าแม่แน่ แดกเสร็จ กินกันไปคำสองคำแม่ด่า ทำไปเลยนะ กินไม่ได้หรอกเผ็ดๆ ก็หลับ ก็รีดผ้าเสร็จก็เลยเออมันสีมัน อยู่ในนู้นก็เลยห้อย แค่งีบไปหน่อยดิพี่ยาพี่ยามันตะเบงเสียงมันตกใจหมดเลยอะที่แม่ที่แม่โมโหอะ
อืม
มันจะตะเบงเสียงทำไมเนี่ย
ผมว่าแล้ว
มันก็รู้ว่าอยู่บ้านนู้นนะเออก็เดินไปเรียกดีๆแหกปากตะเบงเสียงซะไอเนี่ยมันชอบทำให้ตกใจ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครแล้ว
มันยังไม่รู้นะว่าเรื่องอะไรอ่ะ ได้แต่บอกว่าไม่อู้โทรมา
ไม่ไปบอกเลย เราได้เรียก
เอาเอาไม่เงียบที่สุดแล้ว ภูมิใจในตัวเอง
ตีหนูนะ
กินนี่
Her name is Victor.